หลังจากโลกโซเชียลดราม่ากันอยู่หลายวันสำหรับสตอรี่ของคุณต่ายชุติมา ที่โดนเอาไปพาดพิงถึงคุณแอฟทักษอร ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ทางด้านคุณต่ายชุติมา ก็ได้มีโอกาสออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังเจอดราม่า และเมื่อถูกถามถึงเรื่องลงรูปสตอรี่รูปแอปเปิลต่ายชุติมาก็ตอบว่า ปกติเราเป็นคนโพสต์รูปคติ สัจธรรมอยู่แล้ว แต่พอมาอยู่ในโลกออนไลน์ การแชร์รูปกับเรื่องจริงไม่เหมือนกัน บางทีคนโพสต์แต่ด้านดีๆ อาหารแพง แต่แท้จริงเป็นอีกแบบ แต่ดันเป็นรูปแบบแอปเปิลแต่เราไม่ได้รู้เรื่องราวก่อนหน้า จนเพื่อนมาบอกว่าเดี๋ยวคนเข้าใจผิด แต่เราก็มองว่าเราก็โพสต์ปกติ มีเจตนาที่ดี แต่กลายเป็นว่ามีโซเชียลแคปรูปเอาไปโพสต์ใส่แคปชั่นว่า ดูพยายามดีนะคะ ซึ่งเราไม่ได้โพสต์ เราแชร์คติสอน แต่โดนผลกระทบ กลับบอกให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็โดนโยง ทั้งที่ตัวเราโพสต์ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมถึงถูกโยง และเมื่อถูกถามว่ามีปัญหากับคุณแอฟไหม ต่ายบอกว่ามีปัญหาจริงๆจะโพสต์ทำไม เราโตแล้ว ไม่ได้มีปัญหา เราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้มีปัญหาจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ มีทักไปบอกนิดหน่อย ไม่ได้มีอะไรเลยนะ อยากให้พาดหัวข่าวแบบถูกต้องเป็นจริง ทั้งที่เราไม่ได้พูด และแน่นอนว่าที่ผ่านมาคุณต่ายชุติมา แฟนๆก็ลุ้นให้รีเทิร์นพ่อของลูก เมื่อถูกถามว่าจะมีบางคนที่แซวขึ้นมาว่า ถ้าจะกลับมาใหม่ต้องต่อแถวใหม่แบบนี้ โดยคุณแม่ต่ายบอกว่า ก็บอกว่าไม่ได้ต่อแถวอยู่แล้วอะเพราะทุกวันนี้ต้องช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่แล้ว คือเข้าใจปะว่าแบบช่วยกันเลี้ยงลูก ช่วยกันแบบว่าลูกจะเรียนอะไร แค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว แถมยังมีนักข่าวแซวอีกว่า ถ้ามีคนเอาไปพาดหัวข่าวว่าต่ายชุติมาบอกว่าอยู่หัวแถวอยู่แล้ว อ้าว โดนอีก และนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าการอยู่หัวแถวไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องรับผิดชอบค่าเรียนลูก ไหนจะค่าอะไรทุกๆอย่าง ก็คือแบบว่าต้องช่วยกันเลี้ยง อย่างไรก็ตามสถานะของคุณต่ายกับคุณพิธา ก็ตอบชัดเจนแล้ว และส่วนเรื่องสตอรี่รูปแอปเปิลนั้น ก็หยุดโยงกันได้แล้วจ้า และล่าสุดทางด้านคุณแม่คนสวยอย่างต่ายชุติมา ได้ออกมาเปิดใจในเรื่องประเด็นต่างๆ พร้อมทั้งอัปเดตสถานะล่าสุดของเธอด้วย ว่าตอนนี้กำลังโสดอยู่จ้า ซึ่งต่ายชุติมาบอกประมาณว่า ตอนนี้ยังโสด เจ้าของแหวนจริงๆก็จบไม่นาน เขามาง้อ แต่ตนรู้สึกว่าพอดีกว่า เหตุผลคือเรายังรู้สึกไม่พร้อมด้วย ถ้าจะมีความรักครั้งที่สองก็อยากจะมั่นใจกว่านี้ ซึ่งเขาก็ยังไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ